สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องเลขลาวดิดๆนะคะ วันนี้ก็มีแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมนะคะพี่พี่จ๋าสูตรมัดรวมทั้งสี่นอยนะคะ ก็คือนอยเฉพาะกิจ นอยพิเศษนะคะ นอยปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะคะลุ้นได้ทั้งสี่นอยเลยนะคะ อ่าก่อนไปรับชมเรามาดูผลของวันที่ห้ากันก่อนนะคะ อ่ะสำหรับของวันที่ห้านะคะแอดให้วิ่งรูดที่ศูนย์กับหกไป วิ่งรูดที่ศูนย์กับหกไปอ่ามาดูผลที่ออกนะคะสำหรับผลที่ออกในนอยเฉพาะกิจก็คือหนึ่งศูนย์แปด อ่ะวิ่งรูดที่ศูนย์มาแล้วเนาะตารางตัวเด่นเราศูนย์ก็มานะคะถ้าใครนำศูนย์ไปวิ่งไปรูดจะได้ศูนย์แปดเลยนะคะพี่พี่จ๋าอ่ะส่วนล่างห้าเจ็ดนะคะ ตารางตัวเด่นเจ็ดมาแต่ว่าแอดไม่มีห้าเจ็ดนะคะหลุดไป สำหรับในนอยพิเศษนะคะสามสี่สี่ ล่างสามเก้านะคะสามเก้าเก้าสามมาในตารางนะคะพี่พี่จ๋าสามเก้าเก้าสามมาในตารางนะคะ ตัวที่แอดจับออกมาพลาดไปนะคะ ส่วนในนอยปกติเนาะสี่ห้าสี่ล่างสี่สองนะคะ ดูสิหลักสองแอดก็มีแต่ว่าสี่สองแอดไม่มีพลาดไปนะคะทั้งบนทั้งล่าง ส่วนในนอย วี ไอ พี นะคะหกเจ็ดหนึ่งล่างหกแปด เด่นที่หกแอดก็มา อ่ะวันนี้ตัวเจาะไม่มานะคะพี่พี่จ๋า มาเฉพาะสายวิ่งสายรูดทั้งหกทั้งศูนย์นะคะ อ่ะก็ยินดีด้วยเนาะสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ อ่ะเราไปตามต่อกันของวันที่หกนะคะ วันที่หกนะคะก่อนไปรับชมเราก็มาฟังคำเตือนกันเช่นเคยนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อ่ะมาดูตัว ตัวเด่นกันนะคะพี่พี่จ๋า อ่ะสำหรับสำหรับตารางตัวเด่นนะคะตารางตัวเด่นของแอดก็จะมีเจ็ด แปด เก้านะคะเก้าหรือหก สาม สี่ หนึ่งนะคะ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะวิ่งรูดที่หนึ่ง กับเก้า แอดเน้นไปที่หนึ่งนะคะ อ่ะหนึ่งมีตัวไหนกันบ้างนะคะสำหรับหนึ่ง หนึ่งก็จะมีหนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งแปดนะคะ อ่ะสำหรับเด่นที่เก้านะคะก็จะมีเก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าเจ็ด นะคะอ่ะทีนี้มาดูแนวทางในชุดกันเนาะสำหรับท่านใดที่ไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้นะคะสามารถจับในตารางกำลังวันได้นะคะอ่าไม่ว่าจะจะเป็นสามตัวเนาะพี่ๆจ๋าอ่าแนวทางในชุดกันนะคะแอดก็จะมีสองแปด สามสองนะคะ สามสี่ แล้วก็ สี่เก้านะคะอ่ะ แอดให้ไปไม่กี่คู่หรอกเนาะตั้งตั้งสี่นอยเลยนะคะพี่ๆจ๋าอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นนะคะว่า จะมีตัวที่ตรงใจกับพี่ๆ เอฟ ซี หรือเปล่านะคะถ้ามีตัวที่ชอบอย่าลืมไปกลับเด้อพี่ๆจ๋า อ่ะไม่ต้องตามแอดทุกตัวก็ได้เนาะนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูนะคะ สำหรับตัวเด่นเด่นที่หนึ่งเนาะเด่นที่หนึ่งแอดเน้นไปที่หนึ่งสองกับหนึ่งห้านะคะ เน้นไปที่หนึ่งสองกับหนึ่งห้า ส่วนเด่นที่เก้านะคะเก้าหนึ่งหรือหกหนึ่ง เก้าสองหรือหกสองนะคะ ส่วนแนวทางในชุดกันเนาะแอดเน้นไปที่สองแปด สองแปด แล้วก็สามสองนะคะ อ่าอย่าลืมด้วยเก้ากับหกตัวเดียวกันอันนี้ถ้าไม่ชอบก็เป็นสี่หกก็ได้นะคะ อ่าจดไว้แคปไว้นะคะเพื่อนำไปเป็นแนวทาง นำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูก่อนก็ได้นะคะแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ แอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์แอดอาจจะตอบช้าหน่อยเนาะหรือว่าอาจจะลงคลิปให้ช้าเนาะพี่ๆจ๋าแอดกลับมาต่างจังหวัดเนาะอยู่ที่ไร่อาจจะไม่ค่อยมีสัญญาณนะคะ ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ